สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ <coughs> วันนี้ได้พระมาจำนวนหนึ่งครับ แบ่งแบ่งทำเป็นวิดีโอนะฮะ ชิ้นแรกนะครับ จะเป็นรูปถ่าย รูปถ่ายปู่เที่ยงนะครับ ด้านหลังจะเป็น ลายมือนะ จาน จานเลขยันนะครับ อันนี้นะเขาว่าเป็นลายมือของ หลวงพ่อป๋องนะครับ เนี่ยครับ กล้องไม่ค่อยซูมแล้วก็โดดไปโดดมาอีก นี่ฮะ สนใจสามารถ ทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ อันนี้เลี่ยมมาอย่างสวยเลยนะ <coughs> นี่ฮะ เป็นรูปถ่ายหลังจานยันนะครับ นี่เป็นหมึกนะฮะ ว่าเป็นลายมือหลวงพ่อป่องนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นรูปถ่ายปู่เที่ยงนะครับ นี่ รูปถ่ายนี้เปิดไว้ที่ ขอขออนุญาตนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลายมือ หลวงพ่อป๋องนะ พ่อป๋องนะครับ แล้วก็ รูปถ่ายปู่เที่ยงนะครับ ในการต่อมานะครับ จะเป็นยังเป็นรูปถ่ายอยู่นะฮะ เป็นรูปถ่ายพระครูวิบูลย์นะครับ วัดมะขามนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ นี่ครับ รายการนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรรูปถ่ายหนังไก่นะฮะ นี่ครับ พระครูวิบูลย์นะครับ วัดมะขาม ด้านหลังก็จะเป็นยันนะฮะ รูปถ่ายนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ <coughs> นี่ครับ ต่อมานี่จะเป็นเหมือนกันสองเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกบนะครับ นี่ครับ ทองหนึ่งนะครับหลวงพ่อกบทองหนึ่งนะฮะ นี่ เป็นเหมือนเหมือนกันสองเหรียญนะครับนี่ครับ อันนี้หลวงพ่อกบแบบกำลังอะไรเรียกอะไรนะเพ่งกสิณนะฮะ เดี๋ยวให้ชมทีละองค์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมอีกเหรียญนะครับ นี่ครับ นะเดี๋ยวจะลองกล้องให้ดูนะครับ คมมากเลยนะครับเหรียญนะฮะ อันนี้ขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังนะฮะ เปิดไว้เหรียญละสองร้อยบาทนะครับสภาพ คมๆทั้งสองเหรียญเลยนะครับเนี่ยใครชอบสภาพไหนนะฮะ อันนี้ก็ยังมีผิวไฟอยู่นะครับอันนี้ก็สภาพ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งฮะ นี่นะฮะ เหรียญละสองร้อยบาทนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็เอารายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ นี่ครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ <coughs> อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ พิมพ์ฐานจุดนะครับจะมีจุดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้โป้ผมชี้นะ เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะ พิมพ์ฐานจุดนะครับ ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับจะเห็นดำๆพวกมวลสารเก่าๆนะครับ นี่นะเห็นเม็ดเม็ดมวลสารเก่าไหมครับนี่นี่ นี่ครับจะไม่ค่อยติดนะจะไม่ค่อยรวมกับเนื้อที่เขาทำใหม่นะ นี่เห็นเป็นเม็ดๆนะฮะ นี่โอ้โหนี่ก้อนขาวๆแล้ว ขาวๆมันมนเนี่ยนะครับมวลสารเก่าอ่ะคือ สมเด็จที่แตกหักของกู่วัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ พิมพ์ฐานจุด วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หกนะครับ ครับ องค์ต่อมานี้เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระ ซุ้มชินราชนะครับ หลังชฎานะครับ หลวงของหลวงพ่อถิ่นนะวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะเอกลักษณ์ของท่านจะมีชฎาด้านหลังนี่นะ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับผสม พวกเนื้อดินเก่าพระกุเนื้อดินเก่านะ นี่ครับ พิมพ์พิมพ์พระเนื้อดินพิมพ์ซุ้มชินราชนะครับ หลวงพ่อถิ่นนะครับวัดป่าเลไลนะฮะ นี่ฮะ ผสมมา เนื้อดินพระกุเนื้อดินเก่านะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ครับ องค์ต่อมานี้เป็นพระเป็นมาจากที่เดียวกันนะครับ อันนี้ เป็นพระผงกระดูกผีวัดโพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จหนาตึกเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกอมนะฮะ นี่ครับเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมส่องเนื้อให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นเห็นเนื้อเม็ดดำๆเม็ดเขาเรียกเม็ดพริกไทยนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ไม่รู้เห็นว่านะ นี่ครับ เนื้อหาในเอกลักษณ์วัดโพนะครับ พระผงกระดูกผีวัดโพนะครับ นี่ อันนี้เป็นถอดพิมพ์ สมเด็จมานะ ในพระค่อนข้างหนานะครับ นี่ครับ อืมจับแล้วไม่ค่อยจะสูง เนี่ย พระพิมพ์สมเด็จ กระดูกผีวัดโพนะครับ อีกองค์นึงก็จะเป็นลูกอมนะครับ นี่นี่จะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่ครับอันนี้จะมีรอยรอยทองด้วยนะครับ นี่จะเห็นเม็ดดำๆนะครับ นี่ผมก็มีใช้อยู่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 ลูกนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะแป๊บนึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดินไปเอาพระก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นสมเด็จที่ผมใช้อยู่นะ แต่มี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 หลายองค์นะที่ผมใช้อยู่นะ อันนี้เป็น ผงกระดูกผีไอ้หน้าผากวัดบูนะ อันนี้พิมพ์สมเด็จนะกระดูกผีวัดโพนะ อันนี้เป็นลูกอมนะนี่ฮะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ